สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาเลาะตลาด มาเลาะตลาดหลังจากเลิกงานเสร็จนะคะ มื้อนี้ เราสิไปเดินป่ากันพี่น้อง มาซื้อของซื้อของ
อยู่สูงเท่าใดจ้ะ
มึงเพียเพียเพีย นี่ของตลาดเดินป่า นี่ค่ะ และนี่ค่ะ สิอำไม่น้อย <laughs> สิบอกว่าเราเอาไปกิน ชายทะเลเนาะล่ะแต่ว่า
เดี๋ยวละ 50
แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้หนูซื้อไปกินตอนนี้เลย
เอาจักเข่ง
สองไป อันนี้ซื้อไปคิด ซื้อไปเฮ็ดคลิปตอนนี้แล้วแต่สิไปตัวอีน้อยๆว่า นี่ได้พ่อไปซื้อของไปไว้ให้กินไปเตรียมเดินป่ามื้ออื่นสิว่าจั่งซี้แหละ <laughs> ไปเดิน หนักบักอย่างคักเลย ข้าวเหนียวอยู่นำมือแล้วเดินตรงไปก่อนก็ได้แม่ แสดงว่าต้นริ้วก็แพ็คไปแล้วด้วยนี่
เจ๊แกได้หวยอะไรมา
เดี๋ยวไปห้องก่อน มาถึงห้องแล้ว อันนี้ตลาดอยู่ใกล้บ้านเนี่ยค่ะพี่น้อง ไฟแดงพุ่นเลี้ยวขวาไปก็แม่นบ้านแล้ว แต่ว่าหนูเอากุญแจให้แม่แหม่ม ไปก่อน เราต้องฮอดก่อนปุ้ยแน่ ฮอดก่อนปุ้ยแล้วให้เราพาลูกขึ้นไปเทิงๆรถจั่งซี้นะ จั่งบ่ได้ท่ากัน หนูก็มาเดินตลอด ตลาดตลอดพุ่นน่ะแวะตลาดก่อน <coughs> มามีมานี่มานี่ เดี๋ยวดูรถนะ ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งผุนมา เอาขับนี้มามาอยู่ล็อกกลาง ไป ไปเร็วมอไซค์มาเร็วครับ อึบอึบโอ้ยหนักดี ตัวไอ้หน่อยๆว่านี่เตรียมของไปเดินป่าแล้วว่าจั่งซี้ เอาไปคะแม่มันสิเบิดอยู่บ่ปะ
หมด
<laughs> หมดบ่
หมด
เอาถือกล้องให้หน่อย นี่ค่ะพี่น้อง สิไปตัวคนหน่อยว่านี่พ่อปุ้ยซื้อของ เออ ไปเดินป่าก็สิมีผัก มีตำบักหุ่ง มีข้าวปุ้น อึ๊บ ข้าวปุ้นแล้วก็ซื้อข้อหมู ซื้อข้อหมูไปย่างนำซื้อปลาทูพร้อม แม่จะนั่งได้ไหมเนี่ย
ได้
เต็มมาสมองไป คนหน่อยน่าจะถึงบ้านแล้ว เพราะมันห่างจากบ้านประมาณ 30 โล มื้ออื่นออกบ้านประมาณเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งเลย เพราะว่า 160 กว่าโล ไป เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงบ้านนะคะ สิได้เห็นว่าสิอำมันสำเร็จบ่ พี่น้อง สิฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ต้นหลิวมาถือของซอย อำมันเทื่อเดียวเลย <laughs> หน่อยๆ จักสิอำได้บ่บุ แต่ว่าจริงๆ มันรู้แหละว่าไปทะเล แต่ว่าไม่รู้ว่าไปตรงนี้ พี่น้องห้ามคอมเมนต์เด้อ ห้ามคอมเมนต์ว่าไปไสเด้อ เมื่อคืนเฉลยแล้ว <laughs> เพราะว่าน้องไม่ได้ดูไลฟ์ตอนนั้นน้องขึ้นร้องเพลง ชึบ เปิดค่ะ ชึบ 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 โรงแรมนี้คนนอกก็มาพักได้นะคะ <laughs> ค่ารับรองกองทัพบกเกียกกาย ถ้าเป็นทหารก็สิราคาหนึ่ง ถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไปก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ โดเรแมมฮอดไป โดเรแมม <coughs> ฮอดแล้ว อันนี้เราจอดหม่องเก่าตัวนี้ เอ้า พากันจับกลุ่มอิหยังกันอยู่นี่ คือบ่ขึ้นเฮือน เดี๋ยวนะแม่แป๊บนึง โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นคนอีหลี
คนที่ใส่
เฮ้ยอย่ามาโทษสาวอีหลีสวัสดีค่ะเขายืนเท้าแขนกับอันนี้แท็กซี่นี่แหมมันก็ได้นิ่ง
ปุ่นปุ่นปุ่น เห็นบ่ยงเรื่องน่ะ
ใส่
เรื่องบันไดบุญตึกพุ่น
อ๋อคนนั่นละ
คน
ตึกนั้นน่ะชั้น15มีคนกระโดดตึกลงมาตายแปะ
นั่น
แบนแต่
ไปนับก่อน
ตึกนู้นตึกนู้นตึกนั่นแหละตึกนั่นแหละ
เอา
นี่แหละเราจะไปเดินป่ากันนะคะ อาหารมีบกหุงเรียบร้อยค่ะมีข้าวปุ้นด้วยค่ะ นี่เราจะไปข้างนอกเชียวเลย
เฮ้ยบักฮุงมาเป็นหน่วยเลยมันคือเป็นตะกรอบดีแท้ผู้ใด
กินข้าวปลา
อย่ามาตัวอย่ามาตัว
เลือก
เอาอีหลี เอาหลิวแบวน้ำแม่ก่อน
แต่ละแม่
มันไม่ใช่ตึกเราลูก
อุ้ย
มันว่าเมนบ้านเฮา
แต่อยู่กลาง
โอ้ยใจอยู่กลาง แม่แม่มเนี่ย คือไปแม่พ่อเติ้งจะว่าหนักกว่าไปคนกันเลย ไปลูกไปไปก็พอไป เดี๋ยวเราจะถือช่วยอยู่เราจะถือ นี่พี่น้องอุปกรณ์เดินป่ามืออื่นเฮาเหลือแต่แหกับวิง ว่าใจแต่ตุบๆอีหลีเต
มันสอกแล้ว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยไม่พอถือ เออมืออื่นพ่อจะเติ้งสิไปหาปลา
แต่ยังมันยังบอกเลยเทีย
เอ้า นี่ก็บังอุปกรณ์แม่น่ะแม่ซื้อมาเพียมืออื่นนั่นแหละมืออื่นเฮาตื่นแล้วเฮาไปเลย
จะไปตำทะเลกันเลยจ้า
เออการที่พาไปทะเลแหละไปกินทะเลแหละแต่ว่ามันมีป่ามีภูเขาด้วยไง
สิได้แต่งตัวถึกไหมค่ะบอก
แต่งเดินป่าเลยค่ะแบบสบายๆใส่หมวกด้วยค่ะ
ไม่เผื่อจะไปถ่ายรูปในป่าบ่มีชุดใส่ไปป่าก็ต้องพาไปซื้อ
ใช่ เชียร์แขนยาวใส่หมวกเออถ้าเสียอะไรบอก
โอ้
เอาจะฟังเธอนี่ก็ได้
กระดัง
เอาอีกแต่
กระดังเช็ดหน้า
เอาอีกนาทีนึง โอ้เอาอีก2 นาทีนะ2 นาทีไปยังน้ำคนเล็กหน่อยก็ได้ก็เขาอยากไปก็ได้
กระตากระตา
กระต้าอันนี้อยู่บอก
เอาหลอด กระตามัน มีเครื่องอยู่ในหันน่ะ
เครื่องอยู่ในนี้เหรอ
แม่น เอาหลอดไฟออก
เอาเราค่อยออก อันนี้ก็เอาขึ้นไปเลย
เออ
เดี๋ยวเราหาชุดชั้นในไปยังน้ำคนเล็กหน่อยไปเลย
ชุดชั้นในบ่ทันมีเด้อ รอด้วย ขึ้นลิฟต์บ่เป็นรอด้วย <laughs> ไป เอา
<laughs>
ล็อกไปเด้อ หนีบเด้อเอ้ย
น้องยานลิฟต์
จ้ะ
แล้วพ่อปุ้ยอ่ะ
นี้
พอปุ้ยหายงากๆแล้วขึ้นรีบบ่เป็น
พอปุ้ยยืนเบิ่งอันนั้นอยู่แล้วมานางไห้แล้วบัด
ยืนมึง หายคือจ่าเลย
จ้าต้องลงไปรับพ่อปุ๋ยคนเดียว
อืม
เออแม่น
ลงไปรับเลยไปคนเดียว
นี่
พ่อปุ้ยหาย
ขี่ลิฟต์ลงไป
เฮาสิไปกินข้าวปลามื้ออื่น
ในนี้ผู้ใดอายุมาก
ท้ายๆผู้ใด
ไอติ๋ม
โอ้ยเจ็บเด้อดอกนี่
แม่
แม่
ยังก่อน
โอ้ย
เฮ้ย ป้าเยี่ยมห้อง
ไป
ป้าเยี่ยมห้อง
เอาแม่แม่มดี เอาบ่
แรงมากบ่รู้จักความแฮง
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ซื้อของมาแล้วพร้อมที่สิพาลูก
ฝากช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ๆเอาเหรอ